ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับม ห้าทับแปด โอ้โห
เราจะใช้การผสมผสานนะครับ นะครับ ในการแอโรบิก เออ ขนาดอยู่ข้างหลังนะขนาดอยู่ข้างหลังยังกรี๊ดขนาดนี้ แน่
เริ่มแล้วนะครับตอนนี้การต่อสู้เกิดขึ้นแล้ว นี่ โอ้โหฉุดกระชากลากถู นี่
ต่อไปนี้เป็นการสาธิตนะครับ เมื่อถูกบีบคอ
อ่าจะทำอย่างไร
จะทำอย่างไร อ่า ปั๊บอันนี้อันนี้เป็นการตบนะเป็นการ
นี่
จะโดนตบเนี่ยเราจะทำอย่างไร นี่จับคอเสื้อเป็นท่าพื้นฐานก่อนนะครับทำให้ ทำให้คนร้ายเจ็บอ่าแล้วแก้ให้หลุด นะครับ ซึ่งก็ภาคตั้งแต่ก็จะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับอ่า ตอนนี้ก็จะแสดงเป็นเหตุการณ์สมมติ สมมุติว่า
กลับมาแล้วกับภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดง
สมมติว่ามีนางเอกไม่ใช่ไม่ใครสักคนเดินเข้ามาเออ เออครับมาแล้วครับเออ ก็เป็นธรรมดาครับ เออโดนลวนลามเมื่อสาวโดนลวนลามทำอย่างไรนี่นี่การโดนตบตั้งออกไปเออนะเมื่อหนุ่มมาจับแขนข้างหลังไม่ทราบว่าใครสาวหรือใครหนุ่มนะ เออครับหมดแรงตบล็อกเออ เป็นการโต้ตอบนะ เมื่อจะถูกลวนลาม ครับ สาวหนึ่งต่อหนุ่มห้า เออ อ่า
เยี่ยมเลย
เออ ว้า เออ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ก็เป็นเหตุการณ์นะครับ โดยเอาความเป็นไทยเข้ามานี่ตบมือเลยสิครับ